ไฮเอาล่ะครับเพื่อนๆ ก็คือแบบว่าช่วงเดือนก่อนไปสักคิ้วมา ก็คือเป็นการสักคิ้วแบบเกาหลีเนาะ ก็คือเป็นลายเส้นนะครับ สักโดยพี่ฟินนะครับ โอเค ก็มีหลายคำถามนะคะถามมาว่าสักคิ้วเป็นยังไง ดีไหม เจ็บไหม แล้วยังไงต้องเตรียมตัวยังไง ขั้นตอนมีอะไรบ้าง วันนี้ผมพามาดูหมดเลย เดี๋ยวผมจะพาไปสักคิ้วอีกรอบหนึ่งกันนะครับ ก่อนอื่นเลยขอฝากกด subscribe กด see first แล้วก็กดกระดิ่งด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผมนะครับ ดิ้ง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 ในคลิปนี้นะครับอย่างที่บอกไปเดี๋ยวผมก็จะพาไปสักคิ้วกัน เพราะว่ามีหลากหลายคำถามใน Instagram ด้วยนะฮะวันนี้จะตอบให้หมดเลยนะครับป่ะสักคิ้วกันครับ แต่ว่าคลิปนี้พิเศษนิดนึงเดี๋ยวพาพี่กันไปสักคิ้วด้วย รอบนี้เป็นการสักคิ้วรอบที่สองแล้วนะครับ น่าจะเรียกว่าการเติมดีกว่าเนาะ ก็มันจะมีแบบในช่วงที่มันแบบว่าเอออาจจะแหว่งไปบ้างนะครับ อันนี้น่าจะครบรอบแบบ Happy Birthday หนึ่งเดือน แต่ว่าก่อนก่อนก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยเห็นผู้ชายมาสักคิ้วนะ เอ้ยนี่จะบอกอะไรให้ว่าตอนที่แบบมาสักครั้งแรกอะพอสักเสร็จปุ๊บลง ไอ จี ปุ๊บคนแบบทักมาถามรัวๆเลยนะครับว่าแบบอุ๊ยสักคิ้วเป็นยังไงเจ็บหรือเปล่าเพราะส่วนใหญ่มีปัญหากันเรื่องคิ้วแต่ว่าวัวโป๊ะแต่ที่นี่คือได้จริงๆ เพราะว่าวันนี้ล่อเหยื่อมาหนึ่งคน อ้าววันนี้เนี่ยมาสักคิ้วนะครับไม่มีปัญหาอะไรครับคุณคุณคนไข้
ไม่มีปัญหาเลยเป็นคนคิ้วหนาอยู่แล้วครับ
โอ้โอเคเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเราใส่หมวกก่อน
โอ้โห คิ้วมองไม่เห็นเลยเป็นคนคิ้วบางมากครับ
เนาะ ครับผม
บางมากๆเหมือน
อันนี้ดูคิ้วดิเออวันนี้ก็อาจจะต้องมาเติม
แทบจะไม่มีแล้วฮะ
คือคือเขาอ่ะมีปัญหาในเรื่องของการแบบว่าแต่งหน้ามากคือช่างแต่งหน้าชอบบอกว่าต้องแบบสักคิ้วเถอะ <laughs> วันนี้เลยพามาสักหน่อยนะครับที่ Frintstone มาเรามาทายากันก่อนขั้นแรกก็ทายาแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณกี่นาทีนะครับ
ประมาณ สามสิบห้าถึงสี่สิบ นาทีค่ะ
ครั้งนี้ก็ครั้งที่สิบแล้วนะครับ <laughs> ไม่ใช่ แล้วก็ครั้งนี้คือการเติมสีครั้งที่สองแล้ว
เติมสี
ครั้งแรกก็คือแบบว่าปังถล่มทลายมากไดเรกคือเยอะไม่ไหว ก็ต้องบอกว่าการสักคิ้วนะครับเป็นอะไรที่ตื่นเต้นสำหรับแบบผู้ชายเนาะ เพราะว่าถ้าเลือกไม่ดีก็อาจจะทำให้คุณพลาดไปได้เลย ก็จะรู้สึกผิดหวัง
ว้าวกับ
แต่ถ้าเลือกได้ดีก็จะรู้สึกแบบว่าโอ๊ยมั่นใจจังอะไรอย่างเงี้ย วัดองศาให้ตรง อันนี้เกี่ยวกับเรื่องฮวงจุ้ยได้ไหมพี่ฟิน
ใช่ครับ
คือแบบว่าสักไปเสร็จรอบแรกอะกันทักเลย แล้วพอลงไม่ถึงชั่วโมงเท่านั้นแหละ วันนั้นเนาะเราแบบทั้งหาเลยอะว่าแบบพี่ฟินมีแต่คนอยากมาสักเต็มเลยอะแบบเลยไม่รู้ว่าแบบมันคือสิ่งที่คนอยากทำขนาดนี้นึกออกไหมคนส่วนใหญ่ไม่กล้าเลย เพราะว่ากลัวคือเรียกว่าปั้นเลยทีเดียว แล้วก็แบบว่าเหมือนกับเหมือนกับจีนเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญไม่พอเขาดูที่คิ้วเป็นหลักเลยอะ เพราะฉะนั้นทราบแล้วเปลี่ยนนะครับเปลี่ยนเถอะจริงๆ
ถูก
เปลี่ยนที่แบบว่าจะเขียนทุกวันนะ บางทีเท่ากันบ้างไม่เท่ากันบ้างทำให้โง่เฮงตก
ถูก จริง
สักไปเลยจบๆนะครับ อยู่ได้แบบนานถึงสองปี
จบจบ ประมาณนั้น
แล้วแต่คนนะแต่เติมสีได้เรื่อยๆนะฮะ
ใช่
ที่นี่ก็ต้องจองคิวนิดนึง เพราะว่าตั้งแต่ Plustor มาก็คือตอนนี้คิวแน่นเอียด
แน่นแน่น
วาสั้น ส่วนใหญ่คนที่มีเรื่องคิ้วเนี่ยเขามาทำอะไร หรือว่ายังไง
ของผู้ชายส่วนมากจะเติมไม่เต็มบางคน
อืม
มีแค่หัวคิ้วเวลาถ่ายรูปมามีแค่ตรงเนี้ย ส่วนมากผู้ชายจะเป็นแบบนี้ฝั่งนี้จะ บางๆคิ้วที่คือต้องเต็มแล้วก็หางคิ้วต้องคุมตาหางคิ้วต้องยกไม่ตกพอคิ้วตกปุ๊บทำให้หน้าเศร้า
แล้วคิ้วที่ดีจะเป็นยังไง อ่ะ
พอหน้าเศร้าปุ๊บก็คนก็ไม่อยากเข้าหาสิ่งดีๆก็ไม่อยากเข้าหา
อุ้ยแสดงว่าอยากมีคนเข้าหาไหม
นี่ต้องอย่างนี้
เออ่
นี
อำเภอหนึ่งเนี่ย หมอสักคิ้วจะมาเนี่ยก็คือต่อคิวนะจ๊ะบอกก่อนสมัยก่อน เดี๋ยวนี้ร้านสักคิ้วแบบก็คือเยอะมากแต่ ต้องเลือกให้ถูกนะครับ
ถูก
เหมือนเหมือนเป็นสักลายมือพี่พาใช่ป่ะ เออแล้วเขาก็ให้สวดเนาะ สวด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 ไปเรื่อยๆเนาะ เจ็บไหมเจ็บไหมไม่ไม่ไม่เจ็บไม่เจ็บเลย
ไม่ตอบไม่ตอบ
พอพัดไปสักเท่านั้นนะพัดเดียวอ้าว <laughs> โอเคสวดมนต์ดีกว่า <laughs> แต่ก็ปังเหมือนกัน เพราะว่าสักมาก็คืองานคงงานเข้าไม่หยุดนะ
ฟัง
ก็คือถุงเงินถุงทองเยอะแยะไปหมด เต็มลายมือไปเลยนะครับอ่ะตายละ
นี่ก็ยังอยู่นี่ก็ยังมีอยู่
tie-in ไม่หยุดร้านพี่ฟินนี่คือพนักงานคือสักกันหมด
สักหมด
เพราะว่าจนกลายเป็นแบบว่าอ่ะอยู่ในเครือเดียวกันไปแล้วตอนนี้ ก็คือสักคิ้วเสร็จแล้วก็สักลายมือต่อได้เลยนะฮะอ่ะไม่พอใจสักปากต่อเลย
เออ
อ่ะมีสักอะไรอีก
ครบ ตัดต่อผมด้วยใครหัวล้านมาเลย
ต่อผมไปอีก
นะ
เออมีสักต่อผมไปอีก
จริง
เรียกว่า Frintstone All Beauty นะครับ ก็คือทำได้หมดทุกอย่างตั้งแต่หัว
จะหลด
<laughs> หัวจรดเท้า อ๋อ ใช่ มันไม่เจ็บตอนสักหรอกจ้ะ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วเราก็จะให้ลูกค้ากลับบ้านแบบนี้ไปเจ็ดวัน
กลับบ้านแบบนี้เลย <laughs> ที่มาของคำว่า เข้มไว้ก่อน
ไว้ก่อนเดี๋ยวอ่อนเอง
<laughs> เฮ้ยแต่ว่าได้รับคำชมนะคือไปแล้วก็คือแบบว่าแม่ยังอยากมาสักเลยคืออยากจะพาทั้งครอบครัวมาสักอะแต่ว่าคิวเขาก็คือแน่นเหลือเกินแต่ไม่ต้องห่วงนะครับที่นี่เปิดมากี่ปีนะ
จะสิบปีแล้วครับ
อ่าสิบปีแล้วสิบปีนี้ไม่ได้ทำคิ้วนะครับทำอย่างอื่น <laughs> ไม่ใช่สิบปีนี้คือสักคิ้วเรียกว่าประสบการณ์ก็คือแน่นแล้วก็ประสบการณ์ปังแล้วก็มีทีมงานที่เป็นอาจารย์ท่านอื่นด้วยเนาะ
ใช่ ใช่ครับเราแทบจะแบบถือได้ว่าเป็นหนึ่งในห้าแบบเอานิ้วคิ้วลายเส้นเข้ามาในไทย
อืม เอาจริงเหรอต้องไปต้องต้องไปซื้อลายเส้น
ใช่ เรียนจากเกาหลีแล้วก็ไปแข่งที่เกาหลีด้วย
แข่ง
ได้แชมป์ปี สองพันสิบหก คือเรื่องลายเส้นเกาหลีกับของไทยอ่ะคนละอย่าง
อืมเออลายเส้นไทยเป็นไงก็คือคิ้วลายกระหนก <laughs> ไม่ใช่
คือของที่ร้านเนี่ยเราจะแบบปรับให้เข้ากับโครงหน้าแล้วก็องศาของขนคิ้วแต่ละคนไม่ได้แบบเป็น
อืม
pattern เดียวกันหมดเหมือนของเกาหลีคือเกาหลีอ่ะส่วนมากเขาคิ้วบางมากขนเส้นเล็ก
อ๋อ อ๋อ
แล้วเขาจะ pattern เดียวกันหมดแต่ของเราก็คือจะออกแบบ
ปรับตามรูปหน้า
ใช่แล้วก็องศาของขนคิ้วแต่ละคน
อืม อืมก็สักไปก็วิธีการดูแลก็จะเจ็ดวันนะครับต้องไม่ต้องอาบน้ำ
สามวันสามวัน
ไม่ใช่ไม่ต้องโดนน้ำสามวันเพราะว่าจะทำให้แบบแผลยังไม่สมานดี่เนาะอืมก็ดูแลทำความสะอาดกันไป
ใช คือแทบจะไม่กระทบกับการใช้ชีวิตประจำวัน
อืม ที่แรกกับผู้ชายก็จะอายนะเวลาเดินเข้าร้านแบบเนี้ยแต่เดี๋ยวนี้คือแบบเทรนด์ใหม่อะไรดูดีก็ทำ
เดินเข้ามาเถอะผู้ชายนั่งเต็มร้านตอนเนี้ยจริง
<laughs> นึกว่าร้านนึกนึกว่าร้านตัดผม
จริงๆ
งงมาก
ผู้ชายส่วนมากก็คือเหมือนผู้หญิงมาสักก่อนแล้วพอแบบใช่แล้วพาแฟนมาโอเคเรียบร้อย
พอแฟนมา ไฮทุกคนนี่ก็เป็นคิวแบบเจ็ดวันที่ผ่านมานะครับสักมาแล้วเรียบร้อยเจ็ดวันผ่านไปเจ็ดวันทายาอะไรเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะประมาณนี้ เอาละครับใครอยากมีคิ้วปังๆแบบนี้นะครับก็มาได้นะครับที่ Frintstone All Beauty นะครับก็ตั้งอยู่ที่พระรามเก้านะครับแล้วก็เดี๋ยวเร็วๆนี้จะมีออฟฟิศใหม่แล้วเนาะมีร้านใหม่อยู่ที่สาขาอยู่ที่แบบวิภาวดีใกล้กว่าเดิมปังกว่าเดิมที่จอดรถเพียบ
โซนฟินโซน ที่ เทียบ
มาได้หมดเลยนะครับก็จองคิวกับอาจารย์ฟรินหรือว่าจะเป็นท่านอื่นๆก็ได้นะครับทั้งร้านคือปังทุกคนเลยเนาะ
ฟังทุกคนฟังทุกคน
แน่ก็คือสักคิ้วสักปาก
เออ สักตาสักตอผม
สักตาสักตอผมสักตาด้วยเหรอ
มีลบรอยแตกด้วย